สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคใน อี พี สอง นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน วันนี้มี สอง อี พี นะ อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง นี่คือ อี พี สอง ถ้าท่านใดฟัง อี พี สอง แล้วยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง ก็ฝากไปรบกวนติดตามฟังด้วย โดยที่ใน อี พี สอง นี้ยังคงคัดตัวทีเด็ดติดดาวเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุด จัดชุดจัดเดี่ยวของมันมี นำมาฝาก สาม คู่ คู่แรกครับ เลเวอร์คูเซ่นกับสตุตการ์ด คู่ที่สอง นาโปลีกับอูดิเนเซ่ และปิดท้ายด้วยวูฟแฮมตันกับอาร์เซนอล ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ขอฝากนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ นอกจากจะติดตามเราทั้ง อี พี หนึ่ง อี พี สอง ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง นี้แล้ว ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วย ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งจริงๆ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกเลยครับ เช็คข้อมูลสองคู่ดูแฮนดิแคป เรเวอร์คูเซ่นกับสตุตการ์ด ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแข่งขันกันตอนสามทุ่มครึ่ง สนนราคาให้เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกลบสิบ สองทีมนี้นะครับ ต้องใช้คำว่าเป็นสองทีมในครึ่งตารางล่างมาเจอกัน ตัดแต้มกันเองโดยตรง เพราะว่าเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ สิบสาม มีอยู่ สิบห้า คะแนน ในขณะที่ทีมเยือนอยู่อันดับที่ สิบห้า มีอยู่ สิบสี่ คะแนน อันดับก็ต่างกันเล็กน้อย คะแนนก็ห่างแค่ หนึ่ง แต้มเท่านั้น เพราะนั้นก็เรียกว่าตัดแต้มกันเองโดยตรงไม่ผิดนัก อย่างไรก็ตามครับ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย ถ้าวัดกันด้วยชื่อชั้นทีม ชื่อชั้นลีก นายห้างยาดูดีกว่าม้าขาวสตุ๊ตการ์ดอยู่แล้ว พวกเขาควรจะเป็นทีมระดับหัวหัว หรืออย่างน้อยก็ครึ่งตารางบนด้วยซ้ำไป ตอนนี้ก็พยายามเร่งเครื่องครับ กลับขึ้นมายืนในจุดๆนั้นให้ได้ ในขณะที่สตุ๊ตการ์ดโดยธรรมชาติพวกเขาก็วนเวียนอยู่ครึ่งตารางล่างหรือไม่ก็กลางตารางนะ เน้นที่จะอยู่รอดปลอดภัยเป็นหลักไว้ก่อน ผลงานห้าเกมหลังสุดของเลเวอร์คูเซ่นในห้างยา จากทั้งรายการเกมลีกและในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีปานกลาง ในแง่การลงทุนกำไรสามเกมขาดทุนสองเกม หักลบกบหนี้แล้วก็ยังพอได้ข้าวแกงกลับบ้าน เรียกว่าใช้ได้อยู่ทั้งผลงานทั้งการลงทุน ในขณะที่ทีมเยือนสตุ๊ตการ์ด ห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้สอง ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีปานกลาง แต่ว่าพวกเขานี่รู้สึกจะเน้นเกมในบ้านนะที่ทำได้ดีอ่ะ ชนะสามเกมรวดในบ้านล้วนๆแต่นอกบ้านก็แพ้ล้วนๆเหมือนกัน ในแง่การลงทุนกำไรสองเกมเจ้าหนึ่งเกมขาดทุนสองเกมหักลบกบหนี้แล้วไม่ได้ไม่เสียอะไร เพราะนั้นคู่นี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยอันดับและคะแนนในตารางอยู่ในระดับเท่าๆกันอยู่ สิบสามกับสิบห้านะ ในขณะที่ผลงานห้าเกมหลังก็ดีดีปานกลางพอๆกัน ในแง่การลงทุนเลเวอร์คูเซ่นเหลื่อมล้ำกว่าเล็กน้อย ส่วนสถิติการเจอกัน ห้าครั้งที่ผ่านมาเป็นเลเวอร์คูเซ่นที่ดูดีกว่าอย่างชัดเจนเพราะชนะ ได้ถึงสี่ครั้งเสมอหนึ่งครั้ง เพราะนั้นในภาพรวมของข้อมูลพื้นฐาน คงต้องยกให้นายห้างยาดูดีกว่าเจ้าม้าขาวนะ มาดูราคาพูและราคาแฮนดิแคปจากบรรดาห้าเจ้าท็อป เขาส่องเกมคู่นี้มองเกมคู่นี้ คาดการไว้อย่างไรครับก็ดูเหมือนว่าช่องเจ้าบ้านจะโดดเด่นเหลือเกินในราคาพู ห้ารายพร้อมจากการปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นสามลดลงสอง ช่องทีมเยือนเพิ่มขึ้นทั้งห้ารายครบถ้วน เพราะนั้นเอาแบบเน้นๆก็คือเจ้าบ้านชนะ ในราคาพูนะเจ้าเชื่อใจเหลี่ยมนี้ที่สุด แฮนดิแคปเป็นราคาครึ่งควบลูกครับครึ่งควบลูกลบสิบนะ ซึ่งเรทนี้เจ้าห้ารายยืนอยู่ฝั่งเจ้าบ้านบอลต่อครบถ้วน ลดลงหมดเลย ช่องเสมอก็ปรับเพิ่มขึ้นครบถ้วน ไม่เชื่อใจสตุตการ์ดเลยในเกมเยือน ไม่เชื่อว่าจะสู้แฮนดิแคปนี้ได้ไหว เพราะนั้นตัวพูชี้เจ้าบ้านตัวแฮนดิแคปคิดเชื่อใจเจ้าบ้านบอลต่อว่าจะกินราคาได้ สอดคล้องกันบวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ก็ต้องอยู่ต่อเลเวอร์คูเซ่นครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งครับใน อี พี สองนี้อยู่เลเวอร์นะ คู่ที่สองครับเช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคป นาโปลีกับอูดิเนเซ่ ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับแข่งขันกันตอนสามทุ่ม สนนราคาให้นาโปลีเป็นต่อที่ลูกควบลบห้า นาโปลีและอูดิเนเซ่ครับลำพังแค่ชื่อชั้นทีมนาโปลีก็กินขาดแล้วล่ะ ใหญ่กว่าเหนือกว่า แต่ก็ไม่ใช่งานง่ายเพราะอูดิเนเซ่ก็เป็นทีมระดับครึ่งตารางบน ที่ฟอร์มช่วงนี้อาจต้องใช้ว่าแผ่วลงไป แต่ถ้าพวกเขาในจังหวะที่พลิกๆนี่ อันตรายใช่เบานะครับอูดิเนเซ่ ปัจจุบันนาโปลีเป็นทีมนำจ่าฝูงนะครับมีอยู่สามสิบแปดคะแนน ทิ้งห่างทีมที่ตามมาอย่างลาซิโอหรือเอซีมิลานอยู่ที่แปดคะแนน นั่นหมายความว่าถ้าเขายังรักษาระยะห่างรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ไม่ได้ นาโปลีจะกลับมาผงาดคว้าแชมป์ลีกกัลโช่เซเรียอาได้อีกครั้ง นะเพราะตอนนี้ แปดคะแนนแล้วครับระยะห่างน่าสนใจมาก ในขณะที่อูดิเนเซ่ครับหล่นอยู่อันดับที่แปดของตารางมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนน ไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดของนาโปลีครับ พวกเขาชนะสี่แพ้หนึ่ง เกมเดียวที่แพ้คือการออกไปแพ้กับลิเวอร์พูลในเกมส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ก็เป็นการช่วงชิงตำแหน่งจ่าฝูงซึ่งก็เสียท่าเสร็จลิเวอร์พูลไป นะ ตัวเองก็ต้องไปเหนื่อยต่ออีกนะ แต่ที่เหลือเก็บชัยชนะได้ตามปกติครับ และส่วนใหญ่ก็จะยิงขาดซะด้วย และแน่นอนครับเมื่อผลงานมันดีอย่างนี้ในแง่การลงทุนก็ดีตามแล้วครับ เพราะกำไรได้ถึงสี่เกมขาดทุนเกมเดียว หากลบกบหนี้รับกินหรูอยู่สบาย นะ กินชาบูอยู่ เอ็ม เค ได้ ในขณะที่อูดิเนเซ่ครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าช่วงนี้พวกเขาดูตกลงไป ห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการไม่ชนะเลยครับ เสมอสามแพ้สอง เกมรุกที่เคยดุดันก็ดูเหมือนจะผลิตสกอร์ได้น้อยลง ดีที่ว่าเกมรับยังมีความเหนียวแน่นเหลืออยู่นะ อันนี้แหละน่าจะเป็นจุดแข็งสำคัญที่จะมาสู้กับนาโปลีคือการตั้งรับและโต้กลับ แต่อย่างไรก็ตามครับในแง่ของการลงทุนแล้วอูดิเนเซ่ไม่น่าคบหาสมาคมด้วยเลย เพราะขาดทุนยับยับขาดทุนรัวๆ เพราะนั้นแน่นอนครับไม่ว่าจะอันดับและคะแนนในตาราง การเป็นเจ้าบ้านการเป็นทีมเยือนผลงานห้าเกมหลัง การลงทุนเป็นนาโปลีที่ดีกว่ายกเซต สถิติการจัดการของเกมคู่นี้ห้าครั้งที่ผ่านมาก็เป็นนาโปลีดูดีกว่า เพราะชนะได้หมดทั้งห้าครั้ง แต่มีถึงสามครั้งที่พวกเขาทำได้แค่เบียดชนะ สองหนึ่ง ถ้าต่อราคาเท่าเกมนี้ก็เท่ากับมีโอกาสเสียหู เพราะนั้นพอเข้าใจได้ครับว่าทำไมวันนี้ราคานาโปลีดูไม่แพงไปนัก ไม่ถูกไปนัก คือถ้าต่อลูกครึ่งก็น่าลองครับ เพราะเจอเจอกับอูดิมักยิงไม่ขาด นะลูกครึ่งก็น่าลองกินเต็มนะ แต่พอลูกควบมันก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่ง มันก็น่าลุ้นนะว่านาโปลีจะยิงขาดหรือไม่ขาด เพราะถ้าไม่ขาดก็เสียแค่หู ถ้าขาดก็ได้กินเต็มไม่โดนน้ำ มันก็เป็นความเสี่ยงที่คุ้มค่าอยู่ เอาแหละในข้อมูลพื้นฐาน ยืนยันครับ นาโปลีดูดีกว่าเยอะ มาส่องพูดูแฮนดิแคปครับ วันนี้เวลาห้าท็อป มองเกมคู่นี้และคาดการไว้ว่าอย่างไรครับ ก็ดูเหมือนว่าเจ้าเสียงข้างมากสี่รายยังคงเชื่อใจนาโปลีเป็นหลัก ว่าจะเก็บชัยชนะได้ ในขณะที่โอกาสเสมอครับ ปรับเพิ่มขึ้นสาม ปรับลดลงสอง เช่นเดียวกับช่องทีมเยือนครับ ก็ปรับเพิ่มขึ้นสาม ปรับลดลงสอง อาจจะมีย้อนแย้งไปบ้างนะครับ แต่ว่าหลักๆสำคัญสำคัญเนี่ย ไอ้ที่เป็นเสียงข้างมากชัดเจนชัดเจนเหลือเกินเนี่ยคือเป็นช่องเจ้าบ้านนาโปลีชนะ แต่ก็แอบมีกังวลนิดหน่อยครับ ในโอกาสเสมอที่มันมีการสวนหรือว่าโอกาสทีมเยือนที่มันมีเอ่อที่มันมีการสวนนะ แต่เอาละเรามาดูแฮนดิแคปประกอบครับ เพื่อความสบายใจ แฮนดิแคปในราคาลูกควบลงผ้าครับ เจ้ายังคงนั่งอยู่ฝั่งนาโปลีบอลต่อ เชื่อใจว่านาโปลีมีโอกาสกินราคาแฮนดิแคปนี้ได้มากกว่าชัดเจนกว่า ที่จะเป็นบอลรองเข้าเป้า เพราะบอลรองปรับราคาเพิ่มขึ้นสี่ เพราะนั้นสี่รายนี้เห็นพ้องต้องกันครับ ลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ เพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนบอลรอง มีเพียงแค่หนึ่งรายเท่านั้นที่อยู่กลับด้านกัน เพราะนั้นเรามีข้อมูลแบบนี้ว่าตามเสียงข้างมากครับ เป็นเอกฉันท์ที่สุด เพราะเจ้าสี่รายเชื่อใจนาโปลีพร้อมกินแฮนดิแคป เราก็เชื่อไปด้วยอีกหนึ่งรายเป็นห้าเป็นไง บวกเข้าเพิ่มไปงั้น เพราะนั้นพูลแฮนดิแคปนี้ยืนอยู่นาโปลีครับ ราคา ข้อมูลพื้นฐานก็ยืนอยู่ฝั่งนาโปลี เมื่อเป็นแบบนี้ก็อยู่ต่อจ่าฝูงครับ นาโปลีครับ เอาแบบพลาดที่สุดเลยนะ ก็คือชนะไม่ขาดเสียหู ซึ่งมันคุ้มมาก เพราะว่าถ้าชนะขาดกินเต็ม แต่กินเต็มแบบ ไม่โดนน้ำ อยู่นาโปลีเป็นสิบดาวตัวที่สอง มาถึงสิบดาวตัวสุดท้ายแล้วครับ ใน อี พี สอง นี้ เป็นเกมคู่ดึกศึกในศึกพรีเมียร์ลีก มูฟแฮมตันกับอาร์เซนอลแข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า มาดูข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปกัน เกมคู่นี้ทีมเยือนอาร์เซนอลบุกมาต่อที่ราคาลูกลบสิบนะครับ บางท่านอาจจะรู้สึกว่า เอออาร์เซนอลต่อถูกไปไหมลูกลบสิบจริงๆไม่ถูกครับ เพราะอาร์เซนอลนี่ไม่ได้มีผลงานที่ดีกับมูฟนัก โดยเฉพาะการออกมาเยือน ภาพรวมก่อนครับ ภาพรวมในลีกนะ มูฟเนี่ยเป็นทีมรองบ๊วย อันดับที่สิบเก้า มีสิบคะแนน เท่ากับฟอเรสต์บ๊วยเลย แรงกระตุ้นแรกเลยคือมูฟเล่นในบ้านต้องพยายามมีแต้มมีคะแนนให้ได้ โดยเฉพาะ การมีแต้มมีคะแนนกับทีมกลุ่มนำๆเนี่ย มันส่งผลสองเด้งนะ เพราะทีมในกลุ่มโซนท้ายตารางเหมือนกันเวลาเจอทีมกลุ่มนำมักจะแพ้ แต่ถ้ามูฟมีแต้มมีคะแนนกับทีมใหญ่กลุ่มนำได้ มันจะมีความได้เปรียบอยู่ ส่วนทางอาร์เซนอลแน่นอนครับ พวกเขาเนี่ยยังผลัดกันขึ้นผลัดกันลงกับทางแมนซิตี้ อยู่ที่ว่าใครแข่งก่อนแข่งหลัง ก็ผลัดกันเป็นจ่าฝูง บางทีแมนซิตี้แข่งก่อนก็เป็นจ่าฝูงก่อน อาร์เซนอลแข่งตามเกิดชนะได้ก็กลับขึ้นไปใหม่ หรืออาร์เซนอล ขึ้นไปก่อนและแมนซิตี้กวดตามขึ้นไปอีก ก็คือยังรอต่างฝ่ายต่างรอจังหวะพลาดซึ่งกันและกัน ซึ่ง มันก็ยังอีกต้องครึ่งฤดูกาลนะ คงต้องว่ากันยาวๆ มองกันยาวๆ นั่นคือภาพรวมในลีกตอนนี้ทั้งวูฟแฮมตันและอาร์เซนอล มาดูผลงานห้าเกมหลังสุดของวูฟแฮมตันเจ้าบ้านครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม เกมที่ชนะล่าสุดคือเกมในคาราบาวครับ ที่เขี่ยลีดตกรอบ แต่ในเกมลีกนี้พวกเขา ไม่ชนะเลยในสี่เกมหลังเสมอหนึ่งแพ้สามเลยดู ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ในแง่การลงทุนก็กำไรแค่ ครึ่งหนึ่งสองเกม ขาดทุนเต็มสามเกมห่างล้มกบหนี้แล้วก็บาดเจ็บแน่นอน ในขณะที่อาร์เซนอล ห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้สอง ล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้ตกรอบคาราบาวครับครับแพ้กับไบรตันไป สามหนึ่ง ก็สมควรครับ เพราะว่าพวกเขาเล่นเหมือนตั้งใจจะทิ้งถ้วยใบนี้อยู่แล้วอ่ะ ส่งสำรองลงมาแต่ไทยเลยบางตัวนี่ อ่านชื่อเห็นหน้าแล้วยังไม่รู้เลยว่าใครไม่ไม่เคยเห็นอ่ะ ก็ ต่อให้มีตัวหลักๆแจมากมันก็ไม่ได้นะ สุดท้ายก็ตกรอบไปแต่ดูแล้วพวกเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะ หลังเกมก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าพวกเขายังมีแชมป์ลีกที่รออยู่ ยังมีในทั่วยุโรปที่รออยู่อีก เพราะนั้นในภาพรวมอาร์เซนอลตรงนี้ว่าตามเนื้อผ้าก็ผลงาน ปานกลางปานกลางแล้วกันไม่ถึงกับดีอ่ะ แพ้สองเกมในในห้าเกมนี้ก็ไม่ถึงกับดีนะ กำไรก็ไม่ดีนะครับเพราะกำไรได้แค่สองเกมขาดทุนสามเกมหักลบกับหนี้แล้วก็เข้าเนื้อเหมือนกัน เพราะนั้นโดยภาพรวม ของอันดับและคะแนนที่ชั้นทีมเป็นอาร์เซนอลดูดีกว่าแต่ผลงานห้าเกมหลังสุด อาร์เซนอลเหลื่อมล้ำกว่าก็จริงแต่ในแง่การลงทุนเนี่ยเรียกว่าไม่ดี ด้วยทั้งคู่ สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับห้าเกมหลังสุดจะเห็นว่า อาร์เซนอลชนะสามเกมครับ แล้วก็มูฟชนะสองเกม และที่สำคัญครับอาร์เซนอลเองก็ สามเกมที่ชนะมีชนะขาดแค่เกมเดียว ที่เหลือก็ชนะแค่เบียด เกมนี้มันตึงเครียดแน่นอนครับเพราะอย่างที่บอกมูฟแฮมตันเจ้าบ้านหลังพิงฝาหนีตายหนีตกชั้น ต้องการคะแนนอย่างยิ่งส่วนอาร์เซนอลก็ ต้องการ กลับไปยึดหัวหาดเหมือนเดิม นี่คือภาพรวมครับเพราะนั้นข้อมูลพื้นฐาน หักลบกบหนี้แล้วแอบให้อาร์เซนอลเหลื่อมล้ำกว่าเล็กน้อย มาดูราคาดูดูแฮนดิแคปครับอันนี้ส่วนนี้สำคัญมาก และดูเหมือนจะชี้ชัดค่อนข้าง เอ่อเลือกเลือกฝั่งเลือกฝามาแบบ ดูชัดเจนดี เพราะว่าในราคาพูลเนี่ยก็เลือกทีมเยือนเลยสี่รายจากห้ารายปรับราคาลดลง ในขณะที่ช่องเสมอและช่องเจ้าบ้านสี่รายจากห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้น เพราะนั้นราคาพูลไม่มีปัญหาครับยืนอยู่อาร์เซนอลเลย ตัวแฮนดิแคปราคาหนึ่งลูกเจ้าทั้งห้ารายก็ยืนอยู่ฝั่งบอลต่ออาร์เซนอล หมดเลยแม้จะเป็นทีมนอกบ้านก็ตาม ในขณะที่บอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย แม้จะลุ้นหนีตายและลงเล่นในบ้านก็ตาม เพราะนั้นตัวพูลตัวแฮนดิแคปยืนอยู่ฝั่งอาร์เซนอลพร้อมกินราคา หรืออย่างน้อยก็ต้องมีเสมอตัวคือชนะได้ หรือไม่ขาดอ่ะคือชนะได้แต่ไม่ขาด ก็เรียกว่าท่านรองก็ไม่เจ็บท่านต่อก็ไม่เจ็บอารมณ์ประมาณนั้น เพราะนั้นเอาพูลกับแฮนดิแคปนี้บวกกับข้อมูลพื้นฐาน ก็คงยังน่าตามอาร์เซนอลครับที่ยังไล่ล่าจ่าฝูง แล้วก็ยังเบียดยังลุ้นกับแมนซิตี้อยู่ครับ ต่างฝ่ายต่างก็เค้นฟอร์มสุดยอดออกมาด้วยกันทั้งคู่ ลองความผิดพลาดแบบ เป็นน้ำเป็นเนื้อนะก็วัดกันยาวๆครับเกมนี้วางใส่ต่ออาร์เซนอล เป็นตัวที่เด็ดเน้นสุดสิบดาวตัวสุดท้ายใน อี พี สอง นั่นคือทั้งหมดสามคู่ใน อี พี สอง ครับ ก็ฝากด้วยครับ อี พี หนึ่ง นะใครยังไม่ได้ฟังไปฟัง ก็ขอพวกเราโชคดีครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ